<laughs> ไอแว่นไอแว่นไอแว่นดูนี่ดิ
ฮะ
มึงเคยเห็นรูปควายปะวะไอ้เหี้ยโคตรฮา
ไหนไหนลูกควายขอดูหน่อยดิ
เนี่ยรูปควายรูปควายรูปควายอยู่กูรูปควายอยู่เนี่ย <laughs> เนี่ยกูรูปควายรูปควายรูปควายหาว่ารูปควาย
เฮ้ยไอ้แต้มดูนั่นดิกบโดนต้ม
ฮะอะไรวะกบโดนต้มงง
กบโดนต้มก็ก้มโดนตบไง
หน่อยพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนหรือว่าห้ามเล่นหัวเพื่อนน่ะ
กูก็ไม่ใช่ควายเหมือนกันมึงจะเอาปะล่ะ
ก็มาดิ
มึงก็มาดิวะ
หยุดเป็นนักเรียนนะอย่ามาทะเลาะกันเลยนะอย่ามาห้ามผมนะอาจารย์สุนีถ้าวันนี้ผมต่อยมันแว่นแตกไม่ได้ใจผมมันไม่สงบ
ถ้าคิดว่าทำได้ก็เข้ามา
ถ้าพวกเธอไม่หยุดทะเลาะกันครูจะไปฟ้องอาจารย์สมศรีนะ
โอ้จริงๆแล้วพวกเรารักกันจะตายเนาะไอ้แต้ม
ใช่ครับอาจารย์สุนีไอ้แว่นน่ะเพื่อนรักผมจะไปฟ้องอาจารย์สมศรี
จริงๆการที่เด็กผู้ชายทะเลาะกันน่ะครูก็เข้าใจแต่อย่ามาทะเลาะกันให้เจ็บตัวเสียเลือดเสียเนื้อกันเลยนะแข่งขันกันด้วยการ์ดบัดดี้ไฟท์นี่สิการ์ดเกมที่ฮิตกันสุดๆในหมู่เด็กๆตอนนี้เลยนะ
การ์ดบัดดี้ไฟท์งั้นเหรอ
ยีนี่เองทะเลาะกันแบบไม่มีคนเจ็บตัวได้เลยครับจาน Let the flag จงออกมาอาร์เมอร์ไนท์เซเบอรัส
ตาฉันจงออกมาดรัมบังเกอร์ดากอน
สมแล้วจริงๆที่เป็นครูสุนี
ก็ครูใหญ่
สอนเด็กด้วยไมตรีเพียงเอ่ยวาจาก็สยบเด็กให้เรียบร้อยขึ้นได้
<laughs> ไม่หรอกค่ะครูใหญ่เด็กวัยนี้มันก็ต้องมีทะเลาะกันเป็นธรรมดาแหละค่ะแต่จะให้มาต่อยตีกันมันไร้ประโยชน์สิ้นดีมีแต่เจ็บตัวให้เขามาแข่งขันกันด้วยการ์ดเกมบัดดี้ไฟท์ยังจะสนุกและสร้างสรรค์แถมไม่มีใครเจ็บตัวด้วยค่ะ <laughs> วันครูดีเด่นต้องเป็นของฉันนะ การ์ดเกมบัดดี้ไฟท์คืออะไร เล่นยังไงและสนุกแค่ไหน แนะนำไปเริ่มจากดูการ์ตูนเรื่องบัดดี้ไฟท์ได้แบบฟรีๆในช่อง YouTube นี้เลย จะพิมพ์บัดดี้ไฟท์ใน YouTube เองก็ได้หรือจะกดลิงก์ใต้ description หรือในคอมเมนต์ของคลิปนี้ก็แล้วแต่ที่แน่ๆก็คือถ้าน้องๆกำลังหาการ์ดเกมอะไรสักอย่างเล่นกับเพื่อนๆนะ แนะนำเล่นการ์ดบัดดี้ไฟท์เลย ไปดูการ์ตูนไม่กี่ตอนก็เล่นเป็นแน่นอน มันไม่ได้ยาก
Coming inside or walking out, just stay for a little.
นะจ๊ะ
You say as you close the door behind me, look in the mirror, hearing you whisper in my ear, say, are you a sinner or a beginner?
อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องแต้มเซ็น